สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ One Day Trip ของพวกเรานะคะ สถานที่แรกที่เราจะไปก็จะเป็นไร่อุดมสุขฝายตาสวนค่ะ และเป็นสถานที่ที่ผู้คนแวะเวียนไปเที่ยวกันบ่อยมากในช่วงหน้าร้อน เพราะเป็นสถานที่ที่มีร้านอาหารมากมาย มีจุดให้เล่นน้ำพักผ่อนกายา ส่วนลำธารที่ไหลมานั้นเป็นน้ำที่ผุดจากใต้ดินตามธรรมชาติ และวันที่เราไปถ่ายทำกันนั้นมันเป็นช่วงหน้าฝนอาจจะทำให้น้ำมีสีแดงขุ่น ซึ่งปกติแล้วน้ำจะใสสะอาดน่าเล่นมากๆเลยค่ะ เราไปชมบรรยากาศและการเดินทางของพวกเรากันเลยค่ะ และสถานที่ถัดไปก็จะเป็นน้ำผุดตาดเต่านะคะ น้ำผุดตาดเต่าตั้งอยู่ที่บ้านวังผาดำ ตำบลวังสวาบ อำเภอภูผาม่าน จังหวัดขอนแก่น ซึ่งเป็นที่ไม่ใกล้ไม่ไกลกับไร่อุดมสุขฝายตาสวนมากนัก สามารถขับรถทะลุไปหากันได้ น้ำผุดตาดเต่าอาจจะไม่มีร้านค้ามาก แต่จะเป็นน้ำที่ผุดขึ้นมาจากใต้ดิน จนเกิดเป็นลำธาร แล้วไหลไปเชื่อมกับไร่อุดมสุขฝายตาสวน วันที่เราไปอาจจะเป็นช่วงที่ฝนตก น้ำอาจจะขุ่น แต่ถ้าวันธรรมดาที่ฝนไม่ตกน้ำจะใสน่าเล่นมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะคลิปให้ดูนะคะ ไปชมการเดินทางของพวกเราต่อกันเลยค่ะ
I've been running from it, tired of running from it, scared of feeling something. Now I'm stuck here trying to get up out of this hole. I try to be strong, I try to make you work, but I've been feeling too numb. Skies are beating. I've been running from it, tired of running from it, scared of feeling something. Now I'm stuck here trying to get up out of this hole. I try to be strong, I try to make you work, but I've been feeling too numb. Skies are beating. I've been running from it, tired of running from it, scared of feeling something. Now I'm stuck here trying to get up out of this hole. I try to be strong, I try to make you work, but I've been feeling too numb. Skies are beating. I've been running from it, tired of running from it, scared of feeling something. Now I'm stuck here trying to get up out of this hole. I try to be strong, I try to make you work, but I've been feeling too numb. Skies are beating. I've been running from it, tired.
และสถานที่สุดท้ายที่เราจะไปก็จะเป็นบูลากูน ซึ่งเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าสระมรกตนั่นเองค่ะ บูลากูนนะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านสองคอน ตำบลนาฝาย อำเภอภูผาม่าน จังหวัดขอนแก่น ซึ่งห่างจากตัวเมืองขอนแก่นประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่ง และห่างจากตัวอำเภอภูผาม่านประมาณ 17 นาที เส้นทางไปยังบูลากูนจะลึกลับสักนิด แต่ปักหมุดมาตาม Google Map ได้เลย หากใกล้ถึงภายในพื้นที่จะมีป้ายบอกเป็นระยะ มาถึงแล้วสามารถจอดรถไว้ใกล้สระน้ำได้เลยค่ะ ตรงจุดนี้มีแผงขายของของชาวบ้าน ขายน้ำ ขนมทานเล่น และมีการจัดทำโต๊ะนั่งริมสระหลายจุด สระมรกตเกิดจากการทำเหมืองหินที่ขุดลึกลงไปในเขา ซึ่งมีความลึกกว่า 70 เมตร เมื่อเลิกทำเหมืองจึงปล่อยให้น้ำขังจนเต็มบ่อ ด้วยความลึกและประกอบกับเป็นเขาหินปูนจึงมองเห็นพื้นน้ำเป็นสีเขียวมรกตสวยงาม มุมถ่ายภาพไฮไลท์ ก้อนหินริมสระ สามารถไปโพสท่าถ่ายรูปเท่ๆ มีแบ็คกราวด์ที่มองเห็นเป็นภูเขาและสระน้ำสีเขียวได้แบบสุดปัง เสียดายวันที่พวกเราไปเป็นวันที่ฟ้าครึ้มฝนตก เลยไม่เห็นความเขียวของสระมาก และท้องฟ้าก็ไม่เป็นสีฟ้า
เราไปชมการเดินทางและสระมรกตกันเลยค่ะ
รอยยิ้มของเธอแค่ครั้งเดียว ทำฉันไม่ลืมเรื่องราวที่ผ่านเข้ามา ทำให้ได้รู้ว่าอะไรที่สำคัญกว่า สิ่งใดจะมาทดแทน เสียงของเธอแค่ครั้งเดียว ทำฉันให้ลอยล่องไปไกลสุดสายตา มีอะไรมากกว่าที่เคยได้พบมา เกินกว่าคำบรรยาย ลองหลับตา เห็นภาพเดิมอีกครั้ง ฉันเพียงอยากขอหยุด เวลาไว้ก่อน เพียงชั่วคราวหากเธอรับรู้ว่ามันไม่ง่ายได้เท่า เดิม ฉันเพียงอยากขอเธอ ยิ้มของเธอแค่ครั้งเดียว ความหมายดีๆที่เราไม่อยากร่ำลา วันหนึ่งได้รู้ว่าอะไรที่สำคัญกว่า ยังจดจำในใจ ลองหลับตา เห็นภาพ